ที่ฐานสถานที่สิ่งแคบอยู่แต่ว่าน้ำจิตน้ำใจเพิ่นน่ะประเสริฐอีหลีครับนะฮะจะได้กระแบ่งปันน้ำใจให้กันและกันเนาะนะครับคอยแบ่งกันอยู่แบ่งกันนั่งแบ่งกันพักแบ่งกันเศร้าบักลาบักข้ามลูกเต้าเขาเดินเป็นสะพานบุญกันคันความแข้งความขาก็ขออภัยเป็นย่างหองใหญ่เป็นบาปเป็นเวรเป็นกรรมเด้อนะครับอ่าให้ได้บุญน้ำกันพี่น้องครับ นะฮะบนเวทีก็จะยิงจอ แอล อี ดี นะครับโดยน้องดิวนะครับผู้ร่วมสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเพื่อเป็นสื่อสัมพันธ์กับพี่น้องที่มาชมการแสดงในคืนนี้และความพร้อมเพรียงของนะครับน้องๆนักแสดงที่เป็นสะพานบุญด้วยบักลาบักค่ำบักนุ่มทุกนุ่มทุกนายที่เดินเป็นสะพานบุญกับพ่อดีครับนะครับรายการของเราก็จะเข้าสู่ความสุขความบันเทิงนะฮะวันนี้พบกับหนุ่มนนท์รัชกรหรือว่าหนุ่มนนท์คนดวลเพลงศิลปินพระเอกรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์นะครับซึ่งก้าวขึ้นเป็นศิลปินของนะฮะ ครูอาจารย์สลาคุณวุฒินะฮะนะครับฝากสื่อเสียงเรียงหน้าเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องคือเขาด้วยความรักความแพงความเมตตาพี่น้องคือเขาอ่ะจวดบนเวทีต่อเลยครับ
ตักไข่ตักใส่นะคะ ตักไข่ตักใส่ในตะกร้าเพื่อให้ลูกๆของเราได้ ให้กับทุกท่านนะคะได้ถูกต้อง
ส่งไปบ่ได้
เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ ส่งตักไข่ลงในตะกร้านะคะ
สัมผัสความนัวได้ทุกจานจัดจ้านทุกเมนูกับปลาร้าคุณนายบ้านนาพานัวเนื้อปลาเน้นๆทุกขวดอร่อยได้ทุกภาคสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานการผลิตมีอย.น้ำปลาร้าปรุงรสแซ่บยกสดแซ่บนัวคู่ครัวไทยใครทำก็อร่อยคุณนายบ้านนาแหล่งเขื่อนอุบลรักจังหวัดขอนแก่นชื่อนี้ที่ใครๆก็รู้จักของดีต้องมีติดบ้านน้ำปลาร้าคุณนายบ้านนาพานัวสนใจสั่งซื้อติดต่อทางเพจคุณนายบ้านนาพานัวปลาร้าปรุงรสโทรหรือไลน์ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า ห้า แปด ห้า แปด ห้า
ไปอยู่ไปแล้วไปอยู่นู่น ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
โอ้ยังมาเล่นนี่อยู่
จากโฆษณาค่ะโฆษณาเนี่ยยามใดสิเล่นบุ
ก่อนที่ทุกท่านจะ
เที่ยวเที่ยวเที่ยว เที่ยว
ทีมงานการแสดงลูกหลานชาวคณะรัตนศิลป์อินตาไทยราชทุกชีวิตขอน้อมจิตอธิษฐานถึงคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ตลอดทั้งองค์พระธาตุพระนมที่ศักดิ์สิทธิ์บุญบารมีหลวงพ่อพระครูพระอาจารย์วัดหนองขามนาดีด้วยความเคารพศรัทธาพร้อมจิตทิพย์กายทิพย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ลูกหลานกราบไหว้บูชา รวมไปถึงทวยเทพทุกพระองค์ท่านองค์พระศิวเทพพระพรหมพระนารายณ์พระวิษณุพระกฤษณะพระพิฆเนศพระแม่อุมาเทวีพระแม่สุรัสวดีตลอดทั้งเหล่าทวยเทพทุกพระองค์และพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีพระแม่คงคามหานาทีพระยานาคคนทันเจ้าบ้านผ่านเมืองเจ้าภูเจ้าผาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึง ภูมิเทวดา รุกขเทวดา อากาศเทวดาเทวดาฟ้าดินอินพรหมยมยักษ์ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระยายมราชนายนิรยบาลพลังเหนือโลกเหนือจักรวาลขอได้โปรดอภิบาลดลบันดาลให้การแสดงของทีมงานลูกหลานชาวคณะรัตนศิลป์อินตาไทยราชทำการแสดงในค่ำคืนนี้จงเป็นที่สนุกสนานเป็นที่ประทับจิตประทับใจญาติพี่น้องที่รักเคารพทุกท่านที่มาเอาบุญเอากุศลร่วมชมการแสดงในคืนนี้มีความสุขทุกท่วนหน้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนอย่าขัดสนจนใจต่อไปอีกแล้วขอพี่น้องทุกท่านสุขกายสุขใจเย็นกายเย็นใจ มีความสุขทุกทุกท่านรวยรวยรวยทุกทุกคน ด้วยเถิดสาธุ ศรัทธาสามัคคีหมอลำดีคือรัตนศิลป์ชัยโยชัยโยชัยโย
เจ็ดสิบหกปีสืบสานศาสตร์ นำแปลทางบรมครูปู่อินตา พ่อบุญถือแม่ชวรา น้อมนำผ้าสืบสานไว้ให้คงมั่นคู่อีสาน ให้คงมั่นถิ่นอีสาน รัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์
ลูกหลานคงกราบน้อมย่อมือกล่าววอนหา กราบถึงองค์พระสัมมา พุทธองค์ให้มาคุ้ม ให้มาปกมาหุ่มให้บุญนำคำซอย กราบพระบุญพันตา ลูกหลานข้าละวาน้อมให้มาพร้อมรักษา ผู้อินตาผู้เลิศล้ำหมอลำใหญ่ในตำนานเป็นครูบาอาจารย์ผู้สั่งสอนหมอลำไว้ หลายสมัยมาแล้วเดิมดาตั้งกอ ลูกขอกล่าวอ้อนขอให้ชื่อเสียงลูกเต้า หลานน้อยให้โด่งดัง หลายวาระสัวครั้งตั้งแต่ปู่สอนมาปู่อินตาผู้ลือยศให้ชื่อเสียง ฟ้า พ่อบุญถือลูกไส้ลารัตนสินินตารักษาไว้ให้จำชื่อ ให้คนใดสาลือสั่งวาดละมันพอให้มูลเข้าลูกบ่ลืมให้เสียงดังตึมตึมเท่าทั่วจักรวาลในสงสารโลกาให้โลกลือคือยอ
เฮ้ยอ่ะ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 
ข้าขอยอมือน้องขอท่านต่างก้าวขอขมาแทบเราทูลขึ้นใส่หัวทุกทั่วลาคนสาลือค้านเป็นตำนานมาโดนสืบสานว่าไว้ติดสอนให้คนใดมาเบิ่งทำลองเบิ่งเก่าคนเบาสาลือดังลือข้าวก่อนมีหลายดังขึ้นมาหลายคณะแต่สารว่าไว้ ผ่านไปหลายปีปรับเปลี่ยนทำนองใหม่มาเรียนรุ่นใหม่ก็เข้ามาเดินโค้งไปตามยุคเสน่หารุ่นสู่รุ่นเข้ามาเป็นทำนองผสมเพลงดนตรีบรรเลงขับกล่อมแอคอเดียนเสียงทองยืดไปยืดมากีตาร์ที่พวกเราก็สรรหาต้องยุปีเข้ามาบอกแซกโซโฟน เฮ้ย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  คนไหนเข้ามาฟังกลุ่มเบิ่งหลายทำน้องห้องหาวหันเจ้าใส่แขนสุดแสนโลกเราเปลี่ยนใหม่หาจังหวะไวๆร้อนร้อนแรงแรงสมัยนี้มีทั้งจอและแสงไฟว่าพี่แปลงแปลงจอใหญ่ทางการตาการไปนาสิสุดพันหรือบอพันโอไว้โกสิสุดดินเป่าได้น้องและอายของเก่าประเพณีทำต้องมีอินตา ผู้ยาว รักษาไว้ อย่าเป่าเข่าง่ายเด้อพี่น้องเด้อ บุญปีไหนก็ให้ได้มานั่งฟังลำเบิ่งหมอลำอย่างสี่สุปีสุปีเด้อพี่น้องครับ เอาแชนแชนพี่น้องมาเนี่ย
เต้ยเข้ามาลำควันเต้ยเข้ามาลำควันน้องขอชักชวนที่ออกมาย้อนลงขึ้นมา ลำฟ้อนหลวงพ่อเกสรดอกบัวยกมือขึ้นบนพวงกล่าวถึงพ่ออินตาลูกกราบถวายบูชาขอกล่าวขึ้นมาน้องลา การล้ำทำนองเดิมเก่าผู้อินตาเข้าเพิ่นได้สอนสั่งอยากมาฟังแล้วมาตั้งใจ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 เอาย้อนใส่แค่ลำเกี่ยวลำแคนก่อแค้นย้อนใส่มาเด้าไวทั้งเพลงทั้งงอนผู้ฟังอ่อนซ่อนจนลืมผ่านจนลืมได้ ประเถิดประเถิดตะวันประเถิดประเถิดตะวันมาป้อนดันยกซ้ายยกขวายกไหล่ยกแขนขึ้นมายกไหล่ยกแขนขึ้นมาอย่าถือตาทำตาคนหัวพ่อแม่ตะวันอินตาสลอน สลอนมือจงทั้งไทยสลอนมือจงทั้งไทยสอดแกทั้งในหวังต้อยหวังแกมือกระเดเดมาแกที่มือซ้ายขาดตัวยาเทมาลูกพ่อยบอกว่าต้องเป็น